สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับเราก็อยู่ในเกม Attack on Titan นะครับ เป็น Attack on Titan ซีซั่นหนึ่งนะ ถ่ายถ่ายคลิปลง YouTube Attack on Titan ซีซั่นสองเสียตังค์ก็เลยต้องเล่นซีซั่นหนึ่งแทนเนาะ คนนะ ลา มันเป็นหนังสามมิติเนาะเราขอข้าม มันมีแบบฟรีกับแบบเสียตังค์นะ หนึ่งก็เสียตังค์เหมือนกัน แต่ถ้ามันก็มีเล่นฟรีแหละแต่เล่นฟรีต้องรอ แถมมีขีดจำกัดด้วย เล่นในแค่แบบเดียวแล้วถึงข้ามวิดีโอไง ไม่ได้เลือกตัว ขอเป็นรีวาย
さっさと始めろ、クズ野郎。
รอ มาแล้วเมาส์คนไว อะไร แล้วขอหันไม่ออกขอข้าม เล่นเป็น เป็น
ผ่านไว้ ที่สะโพกมันผ่านนะใช้ได้นะเนี่ย ตั้งแต่แต่งงานมาเนี่ย
เย็ด
さあ、やるぞ。
มันแปลร่างไททันยังไงวะลืม อันนี้จริงลืม โอโอเคมาแล้ว เล่นเป็นเล่นเป็น จริงไอ้คนนี้เรียวายแล้ว
よし。エルヴィンの到着まで
เราไม่ไททัน
ふざって奴らを片付けるぞ。
สองครั้งแล้วแม่ อะไรนะ แค่สองครั้ง
まと
แรกฉันยังไม่อยากให้มีเลยถ้าฉันไม่ข้ามแล้วก็
めて相手してやる。
แน่นอน
หัวขาดไปดิมันตายยังวะ โอเคตายแล้ว โหเลือดพุ่งกระจายเลย
俺の敵じゃねえよ。
ตอนนี้ฉันก็อยู่ในกำมือของ
โอเค
พอใจเองก็ต้องเลือก ว่าเองจะท้องสายขา
救援要請か。
หรือว่าจะไปตาย
無視はできねえ。
บ้านจนนับไม่ถ้วนว่าใครเป็นพ่อของลูกในท้องเองนะ เอายังไง
แค่จะหมดไหมเนี่ย
ฉันไม่ขอรู้ที่สามีของเองเออฉันจะบอกกินยาบำรุง
ตอนไททัน
แต่ไม่ได้มีลูกไวๆ รีบรีบไปเตรียมน้ำว่านให้เมีย
どうして化け物。
ฟัน
俺の武器だ。
อันนี้เอเลนไม่ใช่อันนี้อะไรวะ
ありがとうございます。
พนารีวายเออพนารีวายลืมชื่อ ไปคิดตรงนั้นต่อ
自制するんだ。
ถ้าไหนหน่วยเติมแก๊สอ่ะ
苦戦してやがる。
ตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้นมีควันเขียว ยังไงไททัน ความจริงเราก็เล่นแมปที่หนึ่งไปแล้วนะแต่เล่นยังไม่จบ เราอยากต่อสู้กับไททันจริงๆแล้วแบบที่หนึ่งก็คือการฝึกอยู่เราอยากเล่นกับไททันสองจริงแล้ว
どうして
อ่ะ
化け物。
เออ อันนั้นหน่วยเติมแก๊สเหรออันนั้นเพื่อน เฮ้ยไททัน เราก็ยัดเป้า ฟัน อุ้ย ตก อุ้ยอุ้ย ฟันฟัน โอ้ยกดฟัน มีวิธีการกดฟัน ตัวเราอยู่ไหนอะ ตัวเราอยู่นี่
まとめて相手して。
เกิดอะไรขึ้น
どうして化け物。
อุ้ย ฟัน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  ฟัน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 
助かる。
เกือบแล้วไงล่ะ โอ้ฟัน โอ้ยกดจะฟันได้ ตัวนี้โคตรเก่ง
助かる。
เก่งมาก ขอเติมแก๊สก่อน
あんたたちも使って。
เออเล่นเป็น โอเคเปลี่ยนแก๊ส
助かる。
เปลี่ยนใบมีดด้วย
助かる。
โอเค ตรงนั้นมีไททัน โหไททัน ไททันตรงนั้นก่อน
予想より巨人が多いな。リヴァイ、補給を怠るなよ。
เอากับบีเกาแล้วก็ยัดเป้า
ありがとうございます。
まだ戦えるな。覚悟はいい。
โอ้ย เออ ล้มไปดิ ขอจำปุ่มก่อนนะอันนี้ปุ่มเดินหน้าถอยหลัง ฟัน
お前ら腹をくれ。
ก่อนยิงพลุ รู้เสียงมันคืออะไรอ่ะ ไม่หน่อยคลิปหนึ่ง YouTube อยู่เล่นเกมไม่แดกออนไลน์ท่าน เฮ้ยเฮ้ยคนตาย ไปไปนึง สองเฮียเป้า เฮียเฮ้ยกดอะไรไม่ติดเลยเน็ตไม่ค่อยแรง ฟัน หัวขาดไปดิ เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
いつか巨人の正体にたどり着かねばならない。
อาร์ แอล คือการยิงพลุ อาร์ เอส คืออะไรวะ ไปหาเพื่อนก่อน อันนั้นหน่วยป้องกันหรือเปล่าวะ อ๋อศพคนตาย เขาไปเก็บแก๊ส เราต้องไปหาไททันนะ แป๊บเดียวเจ็ดนาทีแล้ว เราเราก็จะไปดูกันได้นะ เฮ้ย เราสามารถไปดูวิดีโอสามมิติได้แต่ถ้าเรายอมดูเราก็เล่นได้แค่แป๊บเดียวพอนี้ไม่ใช่เสียตังค์ แบบไม่เสียตังค์ก็จะแบบมีเวลากำหนด โอ้โหตายแล้วอุ้ย ตายของจริง ฟัน เดี๋ยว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 ยิงโบ๊ะ พูดดี เฮ้ยเผลอพูดคำหยาบ อันนี้พูดเรื่องจริงนะน่ะ เธอโคตรยากโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วฟัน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 เย้ออกไป ยิงพลุ เพิ่มเพิ่มเพิ่มช่วยด้วย ช่วยด้วย เคเค อาบี โอเค ฟัน ฟัน อุ้ยยังไม่ตายอีก แป๊บนึงนะ พุ่ง ฟัน พุ่ง ฟัน กว่าจะตาย แป๊บเดียวเก้านาทีแล้ว เออ
さすがだな、リヴァイ。
お前の力なくして
เฮ้ยเราอยาก
人類の勝利はありえん。
แต่วันหน้าจะเล่นเป็นเอเลนให้นะ แต่เราเพราะเราก็อยากแปลงร่างด้วย เนี่ยก็แปลงร่างนะ ตอนแรกก็นึกว่าซีซั่นสองนั่นแหละถึงจะเปลี่ยนตัวได้ ภารกิจสำเร็จ วู้ เราเพิ่งหมดเวลาตอนนี้นะเฮ้ย รอ เอาแค่เอาแบบเปล่า คือวิดีโอสามมิติ โอเคไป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  ไปไป ไป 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 กดมาทุกอย่าง โหลด แต่ตอนที่เราเสร็จ โหลดเสร็จแล้ว ก็เราให้มันโหลดเสร็จเหมือนเดิม ก็โหลดเสร็จแล้วนะโอเคกันไปเลย มันแล้ว
โรงแรมทิ้งไฟ
อันนี้ใคร อ้าวหน้าตาเหมือนเอเลนเลยจริงตอนแรกก็นึกว่าเอเลน
เขาบอกว่าถามน้องก่อน
อันนี้ทหารหน่วยสำรวจอันนี้คีย์ทหารอะไรอะ
เพราะว่ามีมันมีห้องเช่าตรงนั้นแหละแต่ว่าอยากย้ายมาอยู่
เดี๋ยวนี้ทหารอะไร
แต่ถามน้องก่อนต้อง
ขอโอ้ยก็
ชวนน้องพาน้องมาด้วย
อันนี้ทหารม้าเหรอ
พาบอกอยู่ได้แค่ห้องละสองคนไม่เกินสามคนพี่
อะไร โอ้การซื้อม้า โอเค
แล้วไม่มีที่จอดรถใหญ่มีที่จอดมอเตอร์ไซค์เอาจอดในบ้าน
ใจ บี ออก
ถ้ามีคนอยู่ประตูรั้วก็คงเปิดไว้
โอเคทางนั้นเราก็ต้องไปทำภารกิจอีกแล้วนะ
เพราะว่ากลางวันหนูก็จะมาอยู่นี่แหละ เมื่อกี้ไปกินข้าวที่บ้านแป๊บเดียว
โอเคเราขอไม่อ่านให้ เอออยู่แล้วเย็ด ต้องไปอยู่แล้ว เฮ้ยรออีกแล้วรอบ่อยจัง คือเวลาหมดแล้วเนาะอันนี้ก็จะไม่เลื่อนให้เราเนาะก็คือจบคลิป